กรี๊ด เมย์ พิชญ์นาฏ อวดภาพคู่แฟนเก่า นี่แหละมิตรภาพดีๆ หลังเลิกกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีข่าวช็อกวงการบันเทิง สาวเมย์ พิชญ์นาฏ ประกาศเลิกฟ้าผ่ากับนักฟุตบอลชื่อดัง เจ ธนาธิป หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม ด้านสังคมและวัยที่ต่างกัน แต่ทั้งคู่ก็ผ่านมาได้ พร้อมข่าวที่มีออกมาตลอดว่าจะลงเอยกัน ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆ ที่คอยเชียร์อยู่ แต่ในตอนนี้เมย์เองก็มีความรักครั้งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมย์ได้โพสต์ภาพคู่เจ ชนาธิป กับมิก้า พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สอง สอง จากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย